ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้เอกบูรพาก็มีวัตถุมงคลนะครับมารีวิวให้ทุกๆท่านนะครับได้รับชมแล้วก็รู้จักกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยวัตถุมงคลในวันนี้นะครับก็จะเป็น องค์ราหูชนะมารนะครับเป็นชื่อรุ่นนะครับของพ่อท่านคล้อย วัดภูเขาทองนะครับปีพ.ศ. 2555 นะครับ โดยพระราหูรุ่นนี้นะครับก็มีการจัดสร้างนะครับทั้งเนื้อโลหะแล้วก็เนื้อผงนะครับในวันนี้นะครับผมก็ได้นำมานะครับให้ได้รับชมนะครับเป็นเนื้อผงว่านดินกากยายักษ์นะครับ นี่นะครับ จำนวนการจัดสร้างเนื้อผงนะครับก็มีการจัดสร้างทั้งหมดนะครับ ด้วยกันนะครับ 7,104 องค์นะครับแล้วก็จะมีการจัดสร้างนะครับโดยการสลับนะครับเป็นเนื้อดำกับเนื้อสีน้ำตาลนะครับโดยเนื้อดำนะครับก็จะเป็นเนื้อดินว่านกากยายักษ์นะครับส่วนในเนื้อสีน้ำตาลนะครับก็จะเป็นว่าน108นะครับ ในองค์ที่ผมนำมานะครับให้ได้รับชมนะครับก็จะเป็นออกเนื้อดำนะครับ นี่นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแล้วก็ ชี้จุดนะครับว่า เลขแต่ละจุดนะครับ คือ เลขอะไรกันบ้างนะครับ เลยต้องบอกก่อนนะครับว่าการจัดสร้างเนื้อผงชุดนี้นะครับมีการปั๊มกดพิมพ์นะครับด้วยกันทั้งหมด8ครั้งนะครับโดยครั้งแรกนะครับก็จะเป็นการกดพิมพ์เนื้อดินว่านกากยายักษ์นะครับ แล้วก็ ครั้งที่2นะครับก็จะเป็นเนื้อว่าน108นะครับครั้งที่3ก็จะเป็นเนื้อ ดิน กากยายักษ์แบบนี้นะครับสลับกันไปมานะครับโดยจำนวนตัวเลขโค้ดนะครับที่เป็นเลข7ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการกดพิมพ์ครั้งที่7ของเนื้อดำนะครับ แล้วก็ จะมีการกดไว้นะครับว่าเป็นครั้งที่7นะครับซึ่งการกดแต่ละครั้งนะครับก็จะกดพิมพ์ในการจัดสร้างทั้งหมดนะครับ888องค์นะครับ นี่นะครับในพระเนื้อผงนะครับส่วนเลขตรงข้างบนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขขององค์พระนะครับ นี่นะครับเป็นเลของค์พระจำนวนการจัดสร้างนะครับในแต่ละชุดนะครับอันนี้ก็เลข7แล้วก็เป็นโค้ดนะครับ7นี่คือกดพิมพ์ครั้งที่7นะครับอันนี้ก็จะเป็นเลขโค้ดขององค์พระนะครับ นี่นะครับในด้านหน้านะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ได้รับชมความสวยงามนะครับด้านหน้าขององค์พระนะครับ ตัวองค์พระนะครับก็เป็นราหูนะครับเนื้อดินว่านกัดยายักษ์นะครับ นี่นะครับมีการ กดเลข7นะครับเลข7ก็คือการกดพิมพ์ครั้งที่7นะครับแล้วก็จะเป็นเลขโค้ดนะครับ ส่วนเลข run number ตรงนี้ก็คือเป็นเลข run number ขององค์พระนะครับในด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ตัวองค์พระนะครับมีมวลสาร ต่างๆนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็มีความสวยงามนะครับ โดย พ่อท่านคล้อยนะครับท่านก็เป็นเกจิสายเขาอ้อนะครับโดยตรงนะครับ นี่นะครับ พอพลิกมาด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นมวลสารต่างๆมากมายนะครับมีทั้งธนบัตรนะครับแล้วก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ นี่นะครับ ส่วนเม็ดนี้นะครับก็จะเป็น เม็ดกิ่งชนวนยันนะครับซึ่ง ได้รับแผ่นยันนะครับจากเกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับนำมา หลอมรวมนะครับทำมาเป็นมวลสารนะครับในพระผงชุดนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโค้ดทางด้านหลังนะครับ นี่นะครับเลข7นี้นะครับก็คือตัวเดียวกับด้านหน้านะครับก็คือการกดพิมพ์ครั้งที่7นะครับ แล้วก็ ในตัวตรงนี้นะครับอันที่2แถวที่2นี้ก็คือโค้ดซิกมานะครับ นี่นะครับแล้วก็ เลขข้างหลังนี้นะครับก็คือเลขประจำกำลังขององค์พระนะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันไปแต่ละองค์นะครับไม่เหมือนกันนะครับ โดยด้านบนของตัวแผ่น ตอกโค้ดตอกเลขนะครับก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับเป็นรุ่นชนะมารนะครับและเราก็จะเห็นมวลสารนะครับซึ่งเป็นธนบัตรนะครับ นี่ครับทั้งธนบัตรนะครับรุ่นชนะมารนะครับ แล้วก็ชนวนเม็ดกิ่งนะครับบางองค์เรานะครับเราจะพบเกศาติดด้วยนะครับแต่องค์นี้ก็ เท่าที่ผมส่องดูนะครับก็ไม่พบ เกศา ของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ สีทองทองตรงนี้นะครับก็เป็นการชนวนนะครับตะไบนะครับผงตะไบพระสังกังจ่ายนะครับ วัดภูเขาทองนะครับก็มาเป็นมวลสารนะครับในการจัดสร้าง พระเนื้อผงชุดนี้นะครับ โดยราคาการเช่าหาบูชานะครับพระผงชุดนี้นะครับเปิดให้เช่าบูชาใน วันที่ จอง สั่งจองนะครับก็องค์ละ100 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นพระดีนะครับแล้วก็มีราคาขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ มีราคาการเล่นหานะครับหลักร้อยกลางๆนะครับ นี่นะครับในพระเนื้อผงนะครับเป็น พระดีพิธีใหญ่นะครับหายากนะครับการจัดสร้างชัดเจนนะครับเนื้อมวลสารต่างๆนะครับคมชัดนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นพระราหูชนะมารนะครับช่วยในเรื่องของโชคลาภนะครับหนุนดวงต่างๆนะครับ นี่นะครับถ้าท่านใดนะครับบูชาราหูอยู่นะครับก็ลองศึกษาแล้วก็ลองเช่าหาบูชาใช้พุทธคุณกันได้นะครับในพระผงชุดนี้นะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นพระที่จะสร้างออกมาได้สวยงามนะครับพุทธคุณครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นมวลสารรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่นะครับ มีเม็ดกิ่งชนวนยันนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับเป็นพระราหูนะครับอมจันทร์นะครับ นี่นะครับ ตัวบล็อกนะครับทำออกมาคมชัดนะครับ นี่นะครับ จำนวนการจัดสร้างชัดเจนนะครับพิธีดีนะครับข้อมูลมีครบนะครับพระเครื่องชุดนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับได้รับชมแล้วนะครับชื่นชอบนะครับ ก็ลองเช่าหาบูชากันได้นะครับไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็น พระดีทางภาคใต้นะครับนี่นะครับสายเขาอ้อนะครับพ่อท่านคล้อยวัดภูเขาทอง ราหูชนะมารปี 2555 นะครับ ในวันนี้นะครับเอกบูรพาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ